รักษาที่ไหนแล้วไม่หาย กับอาการน้องชายไม่แข็งตัว ปฏิบัติภารกิจไม่ได้ ผมแนะนำเครื่องนี้ครับ Focus ShockWave ที่จะทำให้น้องชายของคุณกลับมาแข็งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการทำงานของเครื่อง Focus ShockWave นี้เป็นยังไง ลักษณะการทำงานของเครื่อง ShockWave เครื่อง ShockWave คือคลื่นเสียง เราจะปล่อยคลื่นเสียงไปสู่บริเวณที่เราต้องการ คลื่นเสียงเนี่ยจะช่วยทำให้เส้นเลือดของคุณดีขึ้น เส้นประสาทรอบๆดีขึ้น เมื่อเส้นเลือดและเส้นประสาทของคุณดีขึ้น น้องชายของคุณก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกฟิตขึ้นครับ แล้วก็อึดขึ้น แล้วก็รู้สึกดีฟินมากขึ้นกว่าเดิมครับ
หากคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ สามารถติดต่อเราได้ครับที่แฟนเพจ Facebook พริมาเวลเนสพัทยา หรือโทรมาได้ที่ ได้เลยครับ